อ่า หอดเวลาเฮาแล้วบ่บาดนี่
อะไรเนี่ยกินเป็นไหม
เนาะมันยังอันนี้
เนาะเป็นยังนี่นะ ไม่เคยกินเพื่อน
คือเป็นแบบคือ
สลัดบอก
คือมีสลัดมีหมูสามชั้นเนาะ
เนาะ
บ้านนอกเข้าเมืองบาด <laughs> สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงมันยังล่ะป้า
จัก
แล้วกันบาดสิกินกับบ่จักบาด
เนาะ
โอ้ย
เป็นมันนอกเขา จะกินอะไร
สบายดีเลยเลยสบายดีว่าสุขุสุข
อันนี้นะอันยังนี่เอ่ยบอกว่าอันนี้นะนี่ ยังคือมีคือมีผัก
เออ เออ อันอันนี้มีผักอันนี้มีหมูสามชั้นเนาะอันนี้
อันนี้นะ จักอี
เบิ่งอยู่เปิดเบิ่งอยู่โมเมนต์โมเมนต์บ่โจเจอโจ้วะ
โจ
โจ
ไตไตปลา
ไตปลาเออโจ้ไตปลา
มีแล้วเนาะ
สิแล้วบ้านนอกเขาเมืองเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาข้าวเหนียวนะ
อืมอันนี้อันนี้เป็นโอ้อันนี้จักยูตัวนี้ลาบเนาะอันนี้ใครยู ใครยูจักน้อยตัวนี้เนาะ
มะกอกนะ
ไหนโอ้คือคืออยู่จ้ะคืออยู่ของบ้านเฮาตัวนี้
อาจารย์มา
เอ้ย อืมไปหาแบบเฮามาตักเอาเองไว้สิเลยเนาะ
มือจับแล้วบ่หรอมือจับเลยบ่นี่นะ
ฮะ ตัวนี้คือสิมือจับเลยตัวนี้
เนาะที่นี่มันกับคือ
แต่ว่ามือบ่จับมันคือสิบอกบ่ได้นะ
มาไอ้ยังนี่นะ มาไอ้ยังนี่เลย ก็ได้แหลมลำ
เออ ค่อยเมื่อยน้ำเลยเนาะ
เอฟซีสิว่าโอ๊ยมันนอกอีก
มันเล่าอีหลีวะเออ ใช่ไปยัง
แมงกีนูน
มีมีว่าแมงขนุนก็มี เออโอ้ตัวนี้เข้าเออ
อันนี้คืออยู่เดี๋ยวจัก
เดี๋ยวใครอยู่ตัวนี้เนาะอ่า เข้าปั้น เอ้ย เลยพี่น้องเอ้ยพากันมาอันขึ้นห้านใหม่เนาะมาขึ้นห้านใหม่หรือว่าเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่ห้านใหม่ก็ได้เนาะ ว่าทั้งใหญ่ทั้ง
สามเพื่อน
แม่นเพื่อนใหม่ห้านใหม่พี่น้องเอ้ย
พอแล้วว่าแม่กีนูน เอาสองเราได้สองสองอัน เส้นนี้เรา เราเราเน้นเราน่ะ
เนาะ บ่แม่นยังอันนี้นะ
ออกมาหาเล็ก
แม่นยังอันนี้นะ ชื่อเพิ่นน่ะนะ
แต่ว่ามันดาพักสลัด
พูดแต่ว่าสลัดน่ะตักเอาแล้วเนาะคือสิกินได้อู้ยแม่งนะ ป๊าด ของแท้แท้น่ะเนาะ ทองรดบ่วงกันเนาะอืม
อาจารย์
อันไหน อ๋อเดือดหมูหม่าเนาะอันนี้จังว่ามันนอกเข้าเมืองนี่มึงได้สั้นๆนะมึงนี่
เอาไปคืน
เอาไปคืนวะ เนาะ ใช้เจ้าไปเอาเมียนมึงได้ไปเมียนคือเก่าเด้อ โอ้ยมันเฮียมาเหนียวแล้วข่อย เลยมาไปสิถืออันนี้ มาพี่น้องเอ้ยมาโอ้บ้านนอกเข้าเมืองพี่น้องเอ้ยมาหาเนี่ยกินไปได้มั้ยยังอันนี้
แม่ขี้นู้น
แมงขนูนโอ้แมงขนูน แมงขนูน อันนี้เป็นคือสิเป็นเนื้อกระปุ้นเนาะแม่นบ่ เนื้อกระปุ้น อืม
ยังนี่นะ
เลือกถึกได้บ้านนอกเข้าเมืองโดดย่างพุ่นย่างพี่อยู่ <laughs> อันนั้นข้าว ข้าวอันใครอยู่ข้าวจ้างง่ายอยู่
กินยังเหรอนะ
มีมีหยังมีกระปุ้นบ่คือเห็นเนื้อกระปุ้นแม่นบ่ อันนี้น้ำกระปุ้นเนาะ เอากระปุ้นบ่ อันนี้โอ้นี่ได้เอากระปุ้นก็ได้ เอากระปุ้น
เอานี่ตักแล้ววะ
อันนี้บ่อ่า ปุ้น
เอาบ่
แม่นเอาไปเอาไปจานนึงเนาะ
เหนียว
บริการเองเลย สบายดีเด้อ
เขียบบ่เป็นได้นี่นะ
โดย มันนอกเข้าเมืองเพื่อสิเพื่อสิเข้าใจกันเลาะไปจนเมื่อยได้
พอบ่พอบ่
เฮ้ยเอาอีกก็ได้อย่าว่าสี่คน
คุยเขียบบ่เป็นนี่นะ อู้ไม่คุยเขียบนะแม่นะ
อืม จังหน่อยเอาแต่พักเลยดิ หมากไหม เอาเส้นเนาะ
เขียบแบบนี้บ่
สบายดีเด้อ
บุรีอันทีมงานมาบุรีมาเลย
เอาหลกข้าแต่รออยู่มาบ่ทันบ่เนี่ย
การทั้งนี้เจ๊เขาเอามันลาบไก่บ่
เลย
ฮะ
พอบ่
เอาจักอันสี่ก้อนบ่เอาสี่ก้อนก็ได้พูละก้อน ซ่อนทองแม่นได้กูแม่นอยู่สาวทองต้องใส่ซ่อนทอง
สอนทอง
โดยโดยสวัสดี
ไอสอนทอง
ข่อยบ่กล้าใส่ยำเฮีย ยันลอยใส่ธงบูเมื่อนะ
ตั้งนั้นมาเลย
เออ
ได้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 จานแล้ว
ได้แต่ขอบคุณ
ได้แต่ขอบคุณบ่
เลย
เอาข้าวปุ้นกัน
ได้ยัง
มาเด้อมาเด้อ
ขนุนขนุน สบายดี
กำลังตั้งอาหาร
โดย เพื่อที่เพื่อที่เข้าใจก็เลาะจนเมื่อยบุฟเฟ่ต์เต็มที่มื้อนี้นะ เออ อ๋ออันนี้ มายังไอ้กระดูกบ่กระดูกเนาะเออกระดูก บ่เบาวะเพิ่นบ่ได้เอิ้นไปซี่ไปจักดิ อ๋อ เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะไปได้จังหน่อยเพิ่นสิว่าเอ้าได้รับผิดชอบได้เพิ่นปรับขีดเด้อค่ะ เพราะว่าขีดขีดห้าสิบแล้วบ่เฮงนะ เอ
ไปสิลดน้ำหนักอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้กินก่อนเนาะมื้ออื่นจังลดเนาะ มื้อนี้บุฟเฟ่ต์ได้มื้อนี้นะกินก่อนมื้ออื่นจังลดว่ะ
เมื่อยเลย
บ่วงเฮาบ่วงเฮาเอาแล้วบ่
เอาแล้ว ยังมีมีกันนี่
อันนี้เฮาเอาแล้วบ่ เอา เอาไปไว้ก่อนบ่เนาะ โดยโดย โดย บ่บ่กะปิ กะปิได้สาทองเอาบ่ เจ้าของเจ้าของห้านพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวน้อยเพิ่นกำลังรับแขกพี่น้องเอ้ย
แม่นของหวาน
อ่ะ อ๋อนี่เป็นของหวาน
คิดว่าคิดว่าใครตึมเป็นยัง
<laughs> ก้อยก็ว่าคือเจ้าแหละ เออ เขาเอาไปก่อนบ่เฮา
ข่อยก่อนหมูได้ของหวานนี่ ลองเลยลองเลยแซ่บแซ่บมาผ่อน
โอ้มันมันเป็นหวานนี่ยังนี่
เอ
เพิ่นห้องหวานยังก็
อขายดีบ่ พุดดิ้ง
ฮะ
พุดดิ้งว่าซั่น
หมูติ้ง <laughs> ยังนะ
ที่เรียกว่าพุดดิ้งพุดดิ้งนี่แหละ
หมูติ้งเออ
จับมาแบบนี้เลย ยังอ่ะ พุดดิ้งได้
หมูติ้ง
เป็นแบบพุดดิ้ง
อ๋อ
แซ่บได้พุดดิ้งอ่า
อืม
เคยกินอยู่บ่
บ่แต่ชื่อก็หาก็ได้ยิน หมูติ้งเพิ่นน่ะ
เอาบ่
เอาก็ได้
ยิ่งรถเด้อยิ่งรถเด้อ
เอา เอาไปซีมเบิ่ง
หวานแห้ง เพื่อนะ เพื่อแตกแล้วนี่
โอ้เหือแตกเหือแตนละ ฮ่าโธ่
ในของเรานะ
ของหวานอันหมูติ้ง ป้าเอาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ไปก่อนไปก่อน โอ้ย จำเวลาผิด เพิ่นเว้าว่าสิบโมงแลงมาสิบโมงเช้าเฮือไหลไข่ย่อยบาด อ่า ต่ออีกบ่ต่ออีกโต๊ะนึง อ่ะ เอาเอาโต๊ะมาต่ออีกอันนึง อ่าต่ออีกอันนึงนี่ดิ โต๊ะหันบ่ นั่งหันเลยเนาะ นั่งนี่ก็ได้เนาะ นั่งนี่บ่เดี๋ยวเอาตัวนี้มาพี่อ๋อ อันนี้เขาเอาเลยเนาะ
จะสิเอาหยังอีก
พี่บ่เอา
บ่บ่เพิ่มน้ำเพิ่มน้ำตาลบ่หรือว่าได
ตาลดิ เอาของเอาหมากนั่นซะเนาะเอาเป็นผลไม้ซะเนาะ
หมากดำๆนี่นะนี่
อ่าเอาหมากดำๆเนาะบ่จักชื่อพี่น้องเอ้ยจักแต่หมากดำๆ
แม่น จะแกะเป็นบ่หมากอันนั้นนะ
อ๋อเนาะ มาถามให้ค่อยคืนอุกแล้วบ่ เออเนาะเฮาเอาขอนออกก็สิได้กินนะวะเนาะ
สวัสดีแม่ สวัสดีเด้อจ้า
เอาอยู่บ่ตัวนี้
เอาอยู่
เอาจักอันจักใดเนาะ
โดย กินบ่หมดเฮาก็เอาเมื่อใส่ถุงเฮา
บ่ว่าทั้งห่อทั้งแฮมหรือว่าเพิ่นบุฟเฟ่ต์ได้เนาะ
แม่น
เฮาลอยใช้ถุงเพิ่นก็บ่ปั๊บเฮาหรอกเนาะ เหือย่อยพี่น้อง
บวงเฮาเด้เอาละบ่
มาบัดนี้ลงมือบัดนี้เนาะ ขอบใจขอบใจ นั่งนั่งนั่งบัดนี้ เอาโต๊ะมาเรียงกัน
โอ้ยจะในโตจงมัน
หรือว่าจะหรือ หรือว่า
แน่
หรือว่าเจ้าจะออกไปเอาก่อนบ่
เอาอันใหม่บ่ จะ
เดี๋ยวเสียเปรียบ
ง ง่ายทวนลงกันเลยดิ
ได้ก็ได้
เออ
อ่าจะไปเอาก่อนก็ได้เด้อ
แนวกินเฮาพี่น้องกระปุ้นเนาะ
โดยโดย อ่าโอเคโอเคอ้ายขอบใจหลายๆ
มีของหวาน เอาบ่ลาบ
โดยโดย
เอาอยู่
เอาลาบเนาะ
โดย
มากินข้าว อ่ามามาพี่น้องเอ้ยลงมือบาดนี้เนาะ โต๊ะยาวเลยพี่น้องเอ้ยเป็นแขกผู้พิเศษ มีแต่ทีมงานซุมเฮา
พวกใหญ่
<laughs> แนมใส่แนมครัวบ่มีไว้มีแต่ทีมงานบ้านโคกใหญ่
อันอ้ายไปเอาอยู่ห้างที่ว่าเคยเอาเด้ออยู่อยู่อันเปลี่ยนที่ว่าเรามาส่งเครื่องเฮาอะนะ
ทั้งนี้ก็พี่น้องเอ้ยคุยงานไปนำ <laughs> อยู่ใส่ก็ยังบ่ป้างานอยู่เนาะ
ให้ไปเอาอยู่ห้างใดวันนี้ไล่ก่อน อ่า ห้างที่ว่าที่ว่ามันมาส่งของเฮาอะนะ
มามาบัดนี้ป้าลุงเอ้ยกินน้ำกันเป็นไงรสชาติ
อ่าวันนี้ ให้
แซ่บ
ไล่เอา
คือบ้านเฮาอยู่บ่
อ่าเป็นพวกบานพับบานหยัง
บ่คือปานใด
บ่คือบ่
เลยไล่เอาจั่งใดเพิ่นเขียนบิลไว้
กลัวได้เนาะ
แนมแน่เส้นก็ได้
แล้วก็จะไปจ่ายเงินเพิ่นเองอะนะบอกว่าแสนสิมาจ่าย
เออ เส้นใหญ่ๆเนาะ
อ่า นั่นน่ะ
อืม
อ่าเอาเอามาได้เด้อก่อนได้ลองเด้อ
พอดีเนาะบ่ได้ตืมน้ำตาลบ่เอาบ่
อ่าแต่ก็ว่าก็ว่าก็ว่าอ้ายบ่อยากแก่เองก็ให้เพิ่นมาส่ง
มามาบัดนี้พี่น้องเอ้ยลงมือ
เออมันหนักกันนะ
เอามาเด้อกินข้าวนำกันเนาะ
แต่ว่ามันจะมันใกล้ๆนึง
เอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวทางเฮาก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนได้จังหน่อยบ่ทันบ่จิตก็บ่แสนได้นี่เนาะ
ไปรับเจ๊
สิไปเอารอบสองมาย่านอายเพิ่นได้บาดนี่เอ้ยอายเพิ่นได้บาดนี่
ไปไหนจะไปเอาอีก
โอ้ยเนาะ
ไปได้ก็มีนะ
แบบว่าแบบว่าออกหน้าให้บ่โอ้ยบ่ไหวเลยเดี๋ยวนี้เนาะ เอาเอาสิพี่น้องบ่หยอกว่าหัวกัน มีแต่ว่า แม่น้องอนนท์ก็สิจบไปซ้ำนี้เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่เนาะโดย พากันมาขึ้นเฮือนใหม่พี่น้องเอ้ยค่ะ ไปใส่บัดนี้พี่น้องเอ้ยไปเลยเด้อเนาะโดยสบายดี โดยโดย โดย